ก็คือยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปบ้านแกรนด์เหมือนกัน
เข้าไปเลย
แต่การดูแลของทีมงานนะครับเขาดูแลแบบว่าสนุกแบบเพิ่มความสะดวกสบายของพวกเราแบบจริงไหมเนี่ยครับเออ
จริงๆอ่ะอันนี้อันนี้ขอพูดแล้วกันเนาะเพราะว่าเราก็ค่อนข้างจะใกล้ชิดกับพี่
อ่ะ
เอ อาร์นะคะ
เออ
จริงๆฉันต้องบอกว่าในฐานะและกันที่เราก็ทำงานมาหลาย ๆ องค์กรเชลอะชอบการทำงานขององค์กรมิสแกรนด์มากๆค่ะเพราะเชลรู้สึกว่าพี่พี เอ อาร์ แต่ละฝักแต่ละฝ่ายแต่ละส่วนคือเขาดูแลศิลปินเขาดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นอยู่หรือว่ากับกับแฟนคลับ หรือเวลามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราสบายใจที่เราจะคุยกับทีมงานมากๆ ซึ่งเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการแบบสื่อสารเชื่อว่าหลักๆเลยคือถ้าเราสื่อสารออกไปดีอะค่ะ หรือว่าเรามีการสื่อสารกันภายในทีมอะมันก็จะลดการเกิดปัญหาได้มากขึ้น อันนี้เชื่อมองว่าอาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารที่มันไม่ได้สื่อสารกันมันเลยทำให้เขาแบบอาจจะมันอาจจะเกิดผลอย่างเงี้ยตามมาได้ค่ะ
จริงๆแล้วทุกที่ค่ะถ้าคุยกันมีอะไรอย่าเก็บไว้ในใจค่ะแค่คุยกันแค่นั้นเองทุกอย่างมันก็จะทำให้มันคลี่คลายบางอย่างเราคิดมากเองเราคิดไปเองว่าอุ๊ยเขาจะอย่างงู้นอย่างนี้กับเราหรือเปล่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเรื่องเยอะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเรื่องมากหรือเปล่าก็เลยเก็บเก็บเก็บมันก็เกิดเป็นการสะสมไว้ในใจแต่อย่างตัวเราเองเนี้ยพี่คะอันนี้ได้เท่าไหร่นะเนี่ยเราก็
อืม อืม นะ เออ ใช่ อืม ถูกอันนี้อันนี้ทำยังไงนะคะ อันนี้เราไปเรายังไงคือเราถามอะค่ะ
ใช่
จริง ๆ คือเชื่อว่ามันคือการพูดเนาะมันการคุยกันระหว่างเวลาเราทำงานจะกับใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นมิสแกรนด์หรือใครทำงานที่ไหนค่ะ ก็ต้องคุยกัน
เราสองคน reaction ไหมครับเพราะเห็นนางงามคนอื่นก็ reaction แบบว่า
หรอเขามี react กันแล้วเหรอ
แบบว่า reaction ในการพูดถึงเกี่ยวกับคนนั้นแหละเอออะไรเงี้ย
ต้องบอกตรงๆว่าถ้าพูดถึงเรื่องการทำงานก่อนนะเอาตอนนี้ก่อนอย่างเบลเนี่ยอย่างที่พี่ๆเห็นหนูก็ได้รับตำแหน่งนี้มาเนี่ยเกือบสองเดือนแล้วนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีงานแทบทุกวันเกือบทุกวันต้องบอกว่า
แทบทุกวัน
เอ อาร์ ของ Miss Grand เนี่ยทำงานเป็นระบบมาก
อืม
นะคะคือเราเหมือนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยอะเบลเพิ่งมารับตำแหน่งเบลเรียนรู้กับการมาดำรงตำแหน่งนี้แล้วก็เรียนรู้กับการทำงานของที่นี่ด้วยเขาจะมีการแบ่ง
ใช่ อืม
เอ อาร์ ในแต่ละวัน
ใช
ใน่แต่ละงานแบบดีมากแล้วก็
ค่ะ
เดี๋ยวมีรถรับนะเวลานี้เวลานั้น
ใช่
มีช่างแต่งหน้าช่างทำผมหรือยังมีชุดหรือยังอ่ะอันนี้เดี๋ยวหนูจัดการเองค่ะช่างหน้าเดี๋ยวหนูจัดการเองชุดเดี๋ยวจัดการเองเบลมีอะไร
อ่า อืม
support บอกได้ทานข้าวหรือยัง
อืม กินกาแฟหรือยังอะไรคือบอกได้ใช่
คือต้องการอะไรคือ เรารู้สึกว่าเอาจริงไหมเบลเป็นคนแบบติดดินมากคือเราใช้ชีวิตแบบสู้ชีวิตมากอะ
ค่ะ
จนมาวันนี้เรารู้สึกเหมือนชีวิตเราพลิกดินจริงๆหนูก็เคยให้สัมภาษณ์สื่อไปแล้วว่ามันมันพลิกดินสู่ดาวจริงๆถ้าเราไม่ได้มิสแกรนด์ก็คือแบบไม่รู้ว่าจะมีกชเบลที่มาใส่ทองเนี่ยใส่ทองมูลค่าสามสามล้านเนี่ย
อืม โอ้อ่าสามล้าน
เออสำหรับเราสองคนรู้สึกยังไงบ้างกับที่เขาออกมาไลฟ์แล้วเขาพูดมาหนึ่งประโยคที่บอกว่าเขามาเพื่อเป็นนางงามไม่ได้มาเป็นแม่ค้า
อยู่ที่คอหรือเปล่า ก็สำหรับเบลก่อนนะคะ
เออ
ก็มาผิดเวทีแล้วค่ะ <laughs> มาผิดเวทีค่ะคือเบลว่าอะไรตรงนี้เนี่ยถ้าทำความเข้าใจในเรื่องของบริบทของเวทีนะคะว่าเวทีเนี่ยเขาตามหาคนแบบไหนและอยากได้คนแบบไหนถ้าสมมติว่าตอนมาเนี่ยไม่ได้ทำความรู้จักกับองค์กรหรือว่าทำความรู้จักกับป๊าป๊าของเราให้ดีก่อนเนี่ยก็อยากให้ลองคิดดีๆก่อนเพราะว่าเวทีนี้เนี่ยเขาหาคนที่มันพร้อมใช้จริงๆแล้วก็รอบด้านแต่ถ้าสมมติว่าตอนแรกที่มาแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยโอเคเราพร้อมเราอุ้ยได้หมดเลยค่ะอันนี้ทำได้ไหมได้ค่ะหนูสู้หนูพร้อมขายหนูพร้อมทำแต่ถ้าในใจเนี่ยทำแล้วรู้สึกฝืนแล้วไม่มีความสุขวันใดวันหนึ่ง
ค่ะ อืม อืม อ่า อ่ะ อ่า มันก็จะออกมาเนาะ
มันก็จะออกมาแบบแบบอย่างที่เราเห็นกันแล้วอีกอย่างตรงนี้เนี่ยในเรื่องของสัญญาก็จะมีเขียนไว้ละเอียดหมดแล้วนะคะถ้า อ่านกฎแล้วก็ดูสัญญาให้ละเอียดรวมถึงทำความรู้จักกับองค์กรให้ดีเนี่ยเราจะทำงานได้อย่างมีความสุขและเบลว่ามันก็เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะพากันเติบโตมันก็จะทำงานกันอย่างมีความสุขและ
ใช่ค่ะ อืม
happy ค่ะ
มิเชลก็เห็นด้วยกับที่กชเบลพูด
ใช่ค่ะ คือ หนูต้องบอกว่าการเป็นนางงามมันคือ part หนึ่งของธุรกิจและธุรกิจทุกธุรกิจอะค่ะมันขายสินค้าและบริการ
เออ
ซึ่งการที่เราเป็นนางงามเนี่ยเรานอกจากเราจะต้องขายในเรื่องของอาการเป็นตัวเองแล้วสินค้าของ MGI ของเราก็ดีมีคุณภาพแล้วเราก็ยินดีที่จะขายให้กับทุกคนที่มา support เราและเชลรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นกลไกของการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็น part นางงามหรือ part อื่นด้วยค่ะเชลมองว่าเราเป็นนางงามแล้วเราก็เป็น subset หนึ่งของธุรกิจในวงการบันเทิงด้วยอะไรด้วยเลยมองว่าจริงๆแล้วนางงามแม่ค้านักแสดงอย่างอื่นทุกอย่างมันรวมกันหมดนะคะเป็นนักแสดงเป็นดาราก็ต้องขายของเหมือนกันเชลก็เลยมองว่า
รวมกันหมด
mindset นี้อาจจะแบบไม่ไม่ได้ถูกต้องเสมอไปแล้วก็อาจจะมองว่าอย่างที่บอกค่ะมันอาจจะผิดบริบทของเวทีเราเพราะว่าเวทีเราเป็น business อย่างที่บอกว่าเราก็ขับเคลื่อนทำอะไรก็ต้องขับเคลื่อนด้วยเงินค่ะทุกวันนี้ทำงานขับเคลื่อนด้วยเงินจริงๆ
อย่ามองเลยค่ะ คือแบบไม่รู้ว่าจะสามารถแบบทำให้พี่ๆหลายๆคนหรือแม่ๆพี่ๆหลายๆคนเนี่ยเปลี่ยนใจตรงนี้หรือใจอ่อนให้ให้กับเวทีนางงามได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ
อืม
ที่มองว่ามิสแกรนด์คือเวทีแม่ค้าหาแม่ค้าแล้วแม่ค้าไม่ดีตรงไหน แม่ค้าไม่รอดตรงไหน เพราะทุกวันนี้ดาราระดับโลก หรือว่าดาราเบอร์ต้นๆของเมืองไทยทุกคนก็แทบจะเป็นแม่ค้า
ใช่ ใช่คือคือเราต้องขายของนะคะก่อนจะมาเป็นนางงามดิฉันก็ขายของค่ะคือคือมันมันเป็นอะไรที่เราต้องทำอยู่แล้วต่อให้คุณทำอาชีพอะไรก็ตามอะค่ะอืมจริง
ใช่ และคำว่าแม่ค้าหรือคำว่ามันไม่มีคุณค่าตรงนี้เบลว่ามันมันไม่สามารถมาตัดสินได้อะค่ะ
ๆอืม
เพราะว่า
ค่ะ
เบลกลับให้ความสำคัญกับการขายของแล้วเราตั้งใจทำอย่างเต็มที่ เพราะนี่คือสิ่งที่เป็นจุดแข็งขององค์กรเรา ในยุคโควิด
อืม
ถ้าไม่เกิดน้ำพริกองค์กรเราก็ไม่สามารถดำเนินมาถึงจุดนี้หรือวันนี้ได้นะคะ แล้วน้ำพริกเราก็ขายดีเป็นแบบร้อยล้านพันล้านอะนี่คือความภาคภูมิใจของของปาปานะเบลรู้สึกว่าวันนี้เราเป็นลูกสาวปาปาแล้วอะค่ะ
ใช่ อืม
จากน้ำพริกที่แบบราคาหลักร้อย
ที่เขาจะเอาไปทำเป็นแค่ souvenir ให้กับต่างชาติกลายเป็นของที่เขาแบบขายดิบขายดีแล้วเราก็ขายแล้วเราก็
ใช่ รู้จัก
proud ที่จะกินมากตอนนี้ก็คืออยากจะกินอยากจะขายอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราเป็นนางงาม แล้วเราขายของเก่งด้วยเนี่ย
ค่ะ
นะคะ มันก็คือหนึ่งในคุณค่านะ ที่เราสามารถเป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อน แล้วก็ขยายการตลาดของเรา ที่ไม่ได้มีแค่แฟนนางงามที่รู้จักน้ำพริก แต่ยังมีแฟนคลับละครสั้นยังมีสาววายสาวยูริที่เขาเปิดใจแล้วก็อุดหนุน
อืม
support
ค่ะ
มิสแกรนด์ support พวกเรา
เนาะ
แล้วก็เขาก็ได้กินน้ำพริกอร่อยๆมีคุณภาพนะคะ ไม่ใส่กันเสียไม่ใส่กันบูดเก็บได้ครึ่งปีปลาสลิดแน่นกระปุกมากค่ะ
นี่ ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
มีหลากหลายรสชาติให้ลองเลือกใครที่ยังไม่เปิดใจ
มากด
ใครที่ยังไม่เคยลองชิม สามารถกดสั่งซื้อได้เลย
หยุด
ได้เลยค่ะอ้าเลิศเด็ดปะ
อ่า
เบลสุดท้ายแล้วเหมือนแบบว่าก่อนหน้านี้หมอปลาย
เนี่ย อ๋อใช่
นานว่าแบบคนมงจะโดน
ขอแล้วเรื่อง นี้
แล้วรองหนึ่งจะขึ้นมาแทนอะไร
ค่ะ ค่ะ
ชีเนี่ยเป็นคนใส่ใจเรื่องอะไรแบบนี้มาก
เอาจริงๆนะ
เบลเบลได้ยินคำทำนายนี้รู้สึกยังไงบ้างอะ
อืม
คือขอพูดตั้งแต่ตอนทำนายเลยนะคะคือหนูรู้สึกว่าจะไปทำอะไรผิดวะหนูคิดอย่างนี้ก่อนเลย
อ่า เออเออ
จะโดนปลดพี่มีหนูจะโดนปลดเรื่องอะไร
ใช่เบลแบบพี่ว่ามันจะแม่นไหมอะไรยังไงคือแบบยังไงดีแบบพี่บอกเป็นไปได้ยากมาก
คือคือ
ก็มีผวาเหมือนกันเหรอตอนที่พอได้รับตำแหน่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะยอมรับว่ามีแต่ว่าเชื่อมั่นในตัวเองนะส่วนหนึ่งคือเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่เออเข้าตาม
เออ
ต่อออกตาม
ตรอกออกตามประต
ตามประตู
ประตู
ูแล้วก็หนูเป็นคนที่เชื่อฟังคำผู้ใหญ่น้อยมากที่หนูจะแหกกฎคือเราเป็นคนทำอะไรเราเราขออนุญาตก่อนเสมอนะคะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราโดนปลดจริงๆ
มันจะเรื่องอะไรเออ
เราจะโดนปลดเรื่องอะไรเดี๋ยวนะแล้วกว่าจะได้มงกุฎนี้มา
จริง
ฮัลโหล
เออ
ฉันเต็มที่มาก
จริง จริง
มงกุฎจะอยู่กับหนูแค่เดือนกว่าๆแล้วจะไปแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แต่ก็พอไปอ่าน feedback จากแฟนคลับก็รู้สึกว่าอุ้ยแฟนคลับเขาไม่เชื่อเลยแฟนคลับเขาไม่มีทางจะไม่ใช่ลูกฉันแน่นอน
โอ้ เออ
แต่เรามีความ
ปลดจากโรงเรียน
เออ
เชื่ออยู่หน่อยๆนะ
ไม่ได้ อะไรนะคะ
แต่เรามีความเชื่ออยู่หน่อยๆนะตอน
หนูว่ากับกับอุ้ยตายแล้วใจวาบ
เออ
มีทักเออเออทักกันเนาะ
เหมือนกัน
แต่ตอนนี้ก็โล่งใจแล้วใช่ไหมล่ะเพราะว่าไม่ใช่เรา
ตอนนี้กลับรู้สึกว่าอุ้ยตายแล้วหมอปลายแม่นจังเลย
ไม่เจอจริงตอนที่เปิดดูอ่ะหนูหันมาพูดคำแรกกับเบลว่าอะไรปะเบลรอดแล้ว
เออ
เรื่องนี้รอดละ
คือชาวระฆังทองเนี่ยตอนแรกนะคือเขาแบบหมอปลายอย่ามาว่าลูกอย่างนี้นะเยอะ
เออ
เออเออเออ
นี่นี่พอตอนนี้แม่นปุ๊บเออหมอปลายแม่นจริงๆด้วยโอ้ก็แต่ก็ทุกๆอย่างอะค่ะเบลว่าตัวเราครึ่งหนึ่ง
มันนั่นนะ อืม
ดวงอีกครึ่งหนึ่งโชคชะตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้าย
ถูก
เออ
ท้ายสุดก็ปฏิบัติแล้วก็คิดดีทำดีเนาะ
ใช่ค่ะใช่
รู้จัก
คือมั่นใจมั่นใจแน่นอนว่าคำทำนายนี้มันไม่เกิดขึ้นกับเราแน่นอน
ไม่มีทาง
เออ
มีแต่ปังปังปังอย่างเดียว
อ้าวยาก
โอเคขอบคุณค่ะ
ใครนะคะ
ชอบค่ะชอบจริงๆของโปรดเลยค่ะหนูชอบกินกล้วยทอดมากค่ะ
อ๋อ เออ
อินเสิร์ตจ้า
อ๋อ
อ๋ออย่าดา
โอเคไปครับ